เกษตรซีรีส์วิถีชาวนา อินทุ่งกุลาร้อยเอ็ด
สนับสนุนโดยสีโฟร์ซีซั่นจาก TOA
เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชร โอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ
ในท้องนาบ้านหนองสะหงตำบลกำแพงอำเภอเกษตรวิสัยของจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เรายังคงเห็นนกเอี้ยงเลี้ยงควายกันอยู่ มีปูในนา มีคันโซ่วิทน้ำเข้านา ยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่จะผลักดันข้าวหอมมะลิไทยไปสู่ครัวโลกวางไว้ชัดเจน
วันข้าวหอมมะลิโลกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2555 ที่จะจัดขึ้นณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
แต่มื้อนี้เราจะมาเว้ากันถึงเรื่องของวัฒนธรรมในท้องทุ่งกุลาที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปตามภาวะการ
อดีตเดิมข้าวคอย ปัจจุบันข้าวคอยรถ
แม้เสียงปี่จากสั่งข้าวอาจจะดังสู้เสียงรถเกี่ยวข้าวไม่ได้ แต่เสียงปี่จากสั่งข้าวมันก็ยังคงมีอยู่
ตรงนี้คือทุ่งกุลาแท้ๆของ ร้อยเอ็ดนะครับจริงแล้วทุ่งกุลามีอยู่4-5 จังหวัดนะครับแต่ว่าที่นี่เป็นแหล่งที่มีพื้นที่มากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ผลิตข้าวดีที่สุดแล้วเรากำลังทำพันธุ์ข้าวให้กับชาวร้อยเอ็ดแล้วก็เป็นข้าวที่ดีที่สุดของโลกในอนาคตต่อไปครับ
งานผูกเสี่ยวเกี่ยวข้าวตำข้าวเม่าแบ่งกันกินถิ่นทุ่งกุลาข้าวใหม่ประมาณในวันที่ 30 เดือนนี้ ชี้ชัดและพยายามมัดใจคนร้อยเอ็ดไม่ให้ลืมอดีตที่เคยเป็นมา
นี่เข้าใหม่เอาปลามัน
ช่วงนี้เราเก็บเกี่ยวข้าวมาจากนาใหม่ๆมานึ่ง
ครับ
ข้าวก็จะมีกลิ่นหอมครับ
เข้าใหม่
แล้วปลาที่มาทำอาหารก็คือปลาที่มาจากหนองน้ำ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ช่วงนี้ปลาก็มัน
ครับ
ก็เลยได้เข้ากันพอดีข้าวใหม่และปลามัน
โอ้
สรุปตุบตับได้ว่าคนร้อยเอ็ดแห่งท้องทุ่งกุลา เพื่อนยังจืดจำวัฒนธรรมประเพณีวิถีอดีตของชาวนาได้อย่างดีเด้อ <laughs> สิบอกให้
จะเกี่ยวทางขวาก็เสียดายทางซ้าย ทางซ้ายมาเกี่ยวหน่อย <laughs> ไม่มีที่ใดในโลกนี้ที่จะผลิตข้าวหอมมะลิได้ดีเท่าทุ่งกุลาของร้อยเอ็ดอันนี้ใช่แน่ เกษตรโลกเกษตรเราหอมมะลิทุ่งกุลา โอเค thank you ร้อยเอ็ด
มาร้อยเอ็ดดินแดนวิไล มาทำอะไรอะไรกันดี มาปลูกข้าวสีเจ้าชมสี หอมมะลิร้อยเอ็ดนี้เรื่องชื่อระเบิดกาย